ให้มีความเหนียวแน่นในองค์กรของเรา
ลองดอง นะรักใคร่กัน
เอ่อรักใคร่กันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
รักก็พอพี่ความใคร่เดี๋ยวไปหาข้างนอกเอา
ในระดับคณะกรรมการ วันนี้ก็ให้มีการจับฉลาก
เอาไว้
ส่งท้ายปีเก่า
ครับ
รับโชคปีใหม่กัน
ใช่
ครับครับได้
วันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงเรา มาช่วยกัน
พอ
อ่าจะรอดดำเนินการในพจน์เลยครับ
เพื่อไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เล่นนั่นแล้วนั่นแล้วตัวแทน เอ ไอ เอไอมาแล้วเอ
เพื่อไม่เสียเวลา
ไอ จัดเลย เอ ไอ
เชิญท่านนายกกล่าว
อ้าวโอ้นี่พิธีกรว่ะ
กล่าว
ท่านนายกกล่าวครับ
ให้ ให้ว่าให้ว่าในการสลีสลีกันครั้งนี้เอา
พี่ พี่ ผู้ใหญ่ลีเป็นผู้ช่วยเป็นโฆษกอ่าได้คุยกันโยนลูกแล้วโยนลูก
เลขากล่าวแทนกัน
เอาเรียนเชิญท่านนายกเรียนเชิญท่านนายก
แต่รู้สึกว่างานของเราม่วนดีนะผมว่าสนุกสนานดี
เอาเรียนเชิญท่านนายกพูดนิดนึง
เรียนท่านนายกกล่าวครับ
แล้วก็กราบ
พูดสักสิบห้านาทีพอนะครับ
เปิดงานแล้วก็ปิดงานเปิดงานแล้วปิดงานเลย
อย่าเกินสิบห้านาที
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสำหรับ
ครับขอบคุณครับจับฉลากเลยครับ
ทีมงานสมาชิก ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ในนามของสมาคมผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านโดยเฉพาะท่านอุปนายกเซียนหลังนะครับผมท่านกิตติเดชนะครับผมแล้วก็ ท่านเลขาธิการนะครับท่านศิวัฒน์ทานทองท่านผู้ช่วยเลขาธิการท่านสว่างราศี
อ๋อ
ตลอดจนท่านผู้ใหญ่ลีนะครับ ประธานข่าวแล้วก็ท่านดร วิรศักดิ์และก็ท่านผู้กองกบนะครับวันนี้และก็สมาชิกทุกท่านนะครับที่มาวันนี้
ครับ ที่ปรึกษาที่ปรึกษานี่ครับที่
ก็ถือว่า ที่ปรึกษาใหญ่ท่าน
เอ่อ พงสุพลพงสุพล
สุพลนะครับหรือเราเรียกกันนะว่าท่านเจี๊ยบแล้วก็คุณนายด้วยนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เรามาพบปะสังสรรค์กัน
และคุณนายและคุณนายและคุณนาย ครับ
เรามาแลกเปลี่ยนความรู้
ครับ
นะครับผมแล้วก็มา สังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลา
ไม่เสียเวลาครับ
ก็ขอเปิดการจับ ฉลากนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับ ของที่เรามาเป็นที่ระลึกนะครับผม
เล็กน้อยๆเล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านโดยเฉพาะท่านที่ปรึกษาใหญ่นะครับท่านสุภสุคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าวันนี้ก็น้องรัก
ครับผม
วัยวัยวัยรุ่นเขาเรียกว่าเจี๊ยบเจี๊ยบหวานจ่อย
อ่า
หวานเจี๊ยบดีกว่าหวานเจี๊ยบ
ไม่ไม่ใช่โจ๊กหวานเจี๊ยบหรือเปล่า ครับต้องขอบคุณมากนะครับผม
ครับขออนุญาตขออนุญาตวิธีการนะครับ
วันนี้ก็ได้เวลาแล้ว
ก็ ได้เวลาอันสมควรแล้ว
อ่า
ก็ท่านนายกจับเสร็จเป็นชื่อใคร
คนนั้นก็จับต่อ
ก็คนนั้นก็จับต่อแค่นั้น
โอเค
โอเคนะ
เองครับง่ายง่าย
ครับเอางั้นเลยดีกว่า
อ่าโอเค
ง่ายง่ายๆพี่น้องครับกินกันแบบพี่น้อง
อ่าท่านเจี๊ยบนั่งเลย
เอาเลยแล้วคนเดียวกันเนี่ย
นายกจับไปแล้วครับ
ให้ท่านเจี๊ยบอ่านใครเนี่ย
เอ
เออใคร
อ
จะจับต่อ
อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
เขย่าเลยครับอย่าให้ดูรางวัลครับเขย่าเลยครับเขย่าเลย
เออ ไม่มีครับไม่มีครับ
เขย่าเลย
ผู้ใหญ่ลี่
ผู้ใหญ่ว่า
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ดี
รับรางวัลยังไงนี่
แล้วก็จะใคร
ก็ท่านนายกสิ
เออรางวัลนายก
โอ้เยอะรางวัลใหญ่นะรางวัลใหญ่นะโอ้ผู้ใหญ่ดีรางวัลใหญ่
พี่
เฮงจังเลย
พี่ไอ้นี่ของนายกเอามาหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ รางวัลท่านนายกนี่รางวัลท่านนายกนี่
คุณนายคุณนายมาเลยเลยอ๋อ
เอาท่านนายกเหรอ
ท่านนายกยังไม่เตรียมรางวัลเลย
เอาของท่านนายกก็ให้เขา
ยังไม่ยกเลย เอาเอาเป็นเงินสด
อ่าเงิน
โอ้
เออ
สด
ย
เนี่ย
มายืมบ่ได้อ่ะ
ให้ยืมมีการให้ยืมด้วยนะครับงานนี้มีการให้ยืมด้วยนะครับ
ใส่ซองให้หน่อยใส่ซองให้มันคือหน่อยเนาะ
เอาไม่เป็นไรครับเงินมันไม่ใส่ก็ได้
มันไม่ใส่มันคือมันคือไม่ใช่ว่ามันมันไม่ใช่สสมันแจกเงินกันนี่
เอออ๋อกลัวดิกลัวดิ
ครับ กลัวแหละ
หวาดระแวงดิหวาดระแวง
เออผมเป็นผู้ช่วยนะนี่
ปากไม่ค่อยดีปากไม่ค่อยดี
แล้วผู้ใหญ่นี้ก็จบต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรารับรางวัลครับ
เออเป็นช่วงไฮไลท์ของงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของสมาคมผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดนครพนมรางวัลใหญ่ได้ไปแล้วแล้วเราจะอยู่ทำไมมี
เราได้รับรางวัลใหญ่แล้ว
ต้องผมอยู่ใน
แต่รางวัลเล็ก
ไม่เหลือเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่
กระเป๋าตั้งเจ้าแก อะไร
ๆโอ้ยใหญ่ใหม่ใช่ไหม
ต้องผมอยู่ในกระเป๋า อะไรอยู่เนี่ย โทรศัพท์
ของใหญ่ไปแล้วครับ
โอ้ไม่เป็นไร
สงสัยจะเยอะ